ก็เดี๋ยวคงไปถามในศาลดีกว่าฮะ
คือมันอันนี้มันมาอันเดียวหรือว่ามากี่หมายนะหมายเดียวล้วน
มาหมายเดียว มาหมายเดียวแต่ว่าผมมาฟ้องไปสองหมาย
ๆอ่า
ฟ้องไปสองคนแต่ว่ามาหมายมาหาผมสองคนสองคนเหมือนกัน2 2 2 2 2 2อ่าฮะ
แล้วทางเราไปถึงเขาหรือยัง
ถึงแล้วฮะอุ้ยถึงนานแล้ว
อ่า
ถึงนานแล้วถึงนานแล้วถึงนานแล้ว
แล้วมันมี feedback ยังไงกลับมาบ้างไหมคะจากทางนู้น หรือรอจน
มี feedback ยังไงอ๋อเขาประกาศชัยชนะแล้ว
อ่า
แล้วเขาชนะยังไง
ครับฮะ
แต่มันยังไม่ได้ขึ้นศาลอะไรเลยนะ
อ้าวเขาไม่ได้เป็นศาลเหรอ
อ้าว
เอา
อ้าวเขาไม่ได้เป็นศาลเหรอฮะ
ตอนที่พี่อาร์ตเห็นว่าเขาประกาศอย่างเงี้ยตอนนั้นรู้สึกยังไง
ครับ ตลกฮะ อะไรนะฮะ ก็ตลกต้องขำสิเนาะ ครับครับ
ไม่แล้วพอเขาประกาศชัยชนะปุ๊บเขาหยุดไหมหรือว่าเขาไปต่อ
อ๋อเขาก็ประกาศของเขาไปนั่นแหละครับก็ปล่อยเขาฮะก็ปล่อยเขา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 
คือตอนนี้เรื่องทั้งหมดก็คือรอศาลเลยทางฝั่งพี่อาร์ต
ตัวผมปล่อยวางแล้วเพราะผมแค่รู้สึกว่า อันนี้เล่าเรื่องอดีตนะเล่าเรื่องอดีตนะ ผมต่อยกับผู้ชายผมไม่ต่อยกับเพศอื่น อันนี้เล่าเรื่องอดีตนะฮะ ผมต่อยกับผู้ชายผมไม่ต่อยกับเพศอื่นลูกผู้ชายเวลาเขาทำอะไรอ่ะเขาจะยอมรับ
อ่าอ่า
เขาจะยอมรับซึ่งหน้า
อ่า
แต่ถ้าเกิดเป็นเพศอื่นผมไม่ทำ อันนี้ก็เป็นกระบวนการของถ้าเป็นเด็กๆก็คือจะไปฟ้องคุณครูนะฮะเป็นอันนี้เล่าเรื่องอดีตนะเล่าเรื่องอดีตนะฮะเล่าเรื่องอดีต
แต่ว่าตอนเนี้ยเขาคือยังไม่หยุดใช่ไหมครับก็ยังมีโพสต์มีอะไรอยู่เรื่อยๆมาตั้งแต่
ก็ทุกวันนี้ยังตั้งคำถามว่าเขาเป็นศาลเหรอครับ อ๋อประกาศมีประกาศด้วยว่าต้องโดนหมายนั้นหมายนี้หมายโน้นอะไรอย่างเงี้ย แต่ หมายที่ฟ้องมาคือ ถ้า พี่ส่วนสูง น้อยกว่าผมเขาเรียกว่า
เนี่ย
หมิ่นป่ะ
อ๋อ
อ๋อหมดอ๋อ
อ๋อเข้าใจแล้ว
เตี้ย
สูง
ก็กูสูง184อ่ะ
คนที่สูงคนที่
อ๋อเป็นทีมแบบนี้
ประมาณ100หมายฮะที่เรียกว่าส่วนสูงต่างกัน100หมายฟ้องเอาฮะ
มันรำคาญจิตใจอะไร
ไม่เลยอุ้ยนี่ดูให้ดู โชว์การนอนเลย โชว์ HRV เลยนี่ HRV นี่เราตกลงกันด้วยวิทยาศาสตร์นะ ไม่ได้ปากดีอย่างเดียว ไม่ได้ปากดีอย่างเดียว
ยืนเทียบเหรอ
การนอนเนี่ย8ชั่วโมง44ผมได้รับเบสการนอนของกามินมาเดือนกว่าแล้ว นอนดี HRV ถ้าใครเป็นหมอ HRV สมดุลร่างกายผมขึ้น87 แม็กซิมัมสุดๆนั่นคือการคัตออฟการนอนหลับอันนี้เราตอบโต้ด้วยวิทยาศาสตร์เลยนะฮะว่าโอ้ยบางคน
เออ
มันมีอย่างนี้เมื่อ เป็นเด็กแล้วกัน มีเขาบอกว่าผมหุ่นเพล หุ่น เร็วๆนี้ มีบางคนหุ่นพี่อาร์ตพังจังเลย หน้าตาโทรมมากเลย อ่ะ มึงดูเอง
ยังไม่เห็น
อ่ะมึงดูเอง
หันมาหันมา
เพะมากเลยเพะ เพะ เพะเพะ อะไรนะฮะ อ๋อเขามีคนบอกว่าหุ่นผมแบบเครียดนอนไม่หลับหุ่นพังหน้าโทรมกินอาหารไม่ได้อ่ะมึงดูเองอ่ะ
ขอซูมค่ะขอซูม
อ่ะมึงดูเองมึงดูเองอ่ะมึงดูเองนะจ๊ะ
ขอซูมค่ะขอซูมค่ะ
โอเคมึงดูเองมึงดูเอง
แน่นกว่าเดิมเรียกว่าแน่นกว่าเดิม
อะไรฮะ โคตรสมบูรณ์นะตอนนี้ผมบอกเลย
เพราะว่าเราถ้าเราจะแบบสู้กันด้วยอย่างนี้คือเรามีหลักฐาน
เอา ก่อนที่บางคนที่จะวิจารณ์เราอะนะกลับไปดูสภาพตัวเองก่อน
มันพอมันเกิดเรื่องตอนช่วงนั้นนะ
อ่ะโทรมมากเลยครับเนี่ยดูดิโทรมมากเลย โทรมหุ่นอุ้ยหุ่นเพละไขมันเหลือ 10% พังมากตอนนี้ ไขมันพังมากมึงดูสภาพตัวเองก่อนนะครับก่อนที่จะวิจารณ์กูนะ
ช่วงที่มันบอก
ไม่ได้บอกคนที่เขาวิจารณ์ผมว่าหุ่นเราเห็นในแบบลูกหาบเขาอุ้ยอาร์ตหุ่นพังมากเลยอาร์ตแบบเละเทะมากเลยมึงดูสภาพมึงก่อนนะจ๊ะ
เราข้อเท็จจริงมาคุยกันเราข้อเท็จจริงมาคุยกัน
อะไรนะ ไม่ผมไม่ได้ว่าใครผมแค่บอกว่าในโซเชียลก่อนที่จะวิจารณ์กูดูสภาพมึงก่อนนะจ๊ะ
อย่างเวลาที่ถูกวิจารณ์แบบนี้พี่อาร์ตมีวิธีไหม
ตลกฮะ
คือส่วนใหญ่เราก็จะใช้วิธี
แต่ผมถ่ายรูปผมไม่ค่อยใส่แว่นดำนะ เวลาผมถ่ายรูปไปแล้วออกสื่อผมไม่ค่อยใส่แว่นดำนะ สังเกตว่าไม่ค่อยใส่เสื้อด้วย แต่ยังใส่กางเกงอยู่ โอเค ครับกล้าไหม จ๋า
เรามาพูดแบบทบทวนเรื่องราวมันจะ
ฟ้องมาเลยฮะฟ้องมาเลยฟ้องเลยฟ้องมาเลยกู บอกตรงๆนะกูเห็นหมายแล้วตลก
เขาฟ้องอะไรเรา
ฮะ
เขาฟ้องอะไรเรา
ฟ้องคุณครูฮะ
อ๋อ
ไม่คือส่งมาได้เลยไม่ได้หนีไปไหน
ไม่เครียดไม่อะไร
หน้าคนเครียดมาก เครียดคิ้วขมวด โบท็อกไม่ทำงานคิ้วขมวด